กี้เป็นคนที่ใส่ใจเรื่องความสวยความงามอยู่แล้ว โดยเฉพาะแบบสิ่งที่เราเอามาใช้บนร่างกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรื่องเครื่องสำอางสกินแคร์ทุกอย่างแบบชอบซื้อมาลอง
ทางเราใช่ไหม
ใช่ค่ะทางเราแล้วเราก็จะรู้ว่าอันไหนใช้ดีไม่ดีคือผ่านมาหมดแล้ว
อืม
กี้จะเป็นคนที่รู้ปัญหาผิวของผู้หญิง อะไรที่มันเหมาะกับสภาพอากาศบ้านเรา ก็เลยกลายเป็น Liv White Diamond ตอนแรกก็คือเริ่มต้นจากครีมตัวแรกชื่อเป็น Liv White Diamond Cream ซึ่งเป็นครีมที่มีสารสกัดจากเพชร คือเพชรเนี่ยจริง ๆ แล้วเนี่ยมันช่วยดูแลเรื่องของริ้วรอย คือหลังจากนั้นมันก็กลายเป็นทั้งแบรนด์ทั้งลายที่ทุกๆ อย่างใส่เพชร
ต้องมีเพชร
ใช่ค่ะ
ใช่ส่วนวันนี้ที่เราจะมาคุยกันนั่นก็คือเรื่องของ
ใช่ค่ะ เป็นครีม Liv White Diamond เหมือนกันนะคะ แต่สูตรนี้พิเศษยังไง คือข้างในเนี้ยมี สอง สูตรใน หนึ่ง กระปุกค่ะ
อืม
นี่เปิดมา
อ๋อ
เป็นอย่างนี้ค่ะ คือเรารู้ว่าเราตั้งใจทำครีมที่มันช่วยเรื่องความกระจ่างใสใช่ไหมคะ ต้องทำให้มันเหมือนแบบไม่ให้คนผิวแพ้ง่ายใช้ไม่ได้ คือเราต้องทำให้มันเหมือน
อืม ใช้ได้ทุกสภาพผิว
ใช้ได้ทุกสภาพผิวและเห็นผลจริง ตอนกลางวันเราก็ทาฝั่ง day สีชมพูไปเนื้อจะบางเบาหน่อย ก็คือจะมี
อืม
เอส พี เอฟ สิบห้า ค่ะ คือมันง่ายสำหรับการแต่งหน้าต่อแล้วก็ไม่ต้องทากันแดดเพิ่ม
อ่า เก๋ จ้ะ อืม
สำหรับฝั่ง Night Repair คือกี้ทำมาเป็นสูตรที่ intensive มากขึ้น ก็คือเป็นสูตรที่เข้มข้นสำหรับคนที่มีปัญหาผิวทาเป็นมาร์กได้ด้วยค่ะ
อ้าว
แล้วก็ใส่เพชรสองเท่า เราใส่สารสกัดรังนก
อืม
แล้วก็ใส่ centella จาก
ลงครีมปุ๊บก็ไม่ต้องมาลงกันแดดอีกแล้ว
ใช่ค่ะ แล้วเราก็สามารถปกป้องผิวเรา
แต่รู้ไหมว่าครีมกันแดดของเขาดีมากคุณเคยใช้ยัง
ก็คือเป็นอีกตัวหนึ่งที่เราทำขึ้นมาคือเป็นกันแดด ห้าสิบ เอส พี เอฟ แต่ว่าเป็นเนื้อรองพื้นค่ะ
อืมอืม
ตัวนี้เราใส่เพชรแบบผง คือมันจะต่างกับที่ครีมที่ว่าครีมเนี่ยที่ใส่เพชรแบบน้ำที่เรียกซึ่งเรียกว่าเพชรนาโน แต่ถ้าเป็นอารมณ์เครื่องสำอางแบบนี้
อืมอืม
มีแป้งด้วยนะคะ ก็คือจะใส่เพชรแบบผง
อืม
ซึ่งเพชรแบบผงเนี่ยไม่ใช่glitter ที่วาวๆนะคะ
ไม่วาวไม่วาว
เป็นเป็นผงเพชรที่ไม่มีสี สีศูนย์หนึ่ง
ใช่
กับ ศูนย์สอง ก็คือเหมาะสำหรับผิวผู้หญิงไทยก็จะมีundertone เป็นเหลืองนิดนึง
อุ้ยกลิ่นหอมด้วย
เหลืองใช่
ใช่ค่ะ
อ่ะ
ใช่
อันนี้เป็น Liv White Diamond Flawless Powder เป็นแป้งผสมรองพื้นซึ่งมี สอง สีเหมือนกันค่ะ ก็คือสอง
อืม
สีเนี้ยมันก็จะ match กับตัวกันแดด
กันแดด
ใช่ค่ะ มี ศูนย์หนึ่ง กับศูนย์สอง
อย่างนี้ถ้ามีจุดดำๆก็ปกปิดได้ดีมากเลย
เหมือนกัน อันนี้ปกปิดได้ดีมากสำหรับบางคนที่ไม่อยากทาตัวกันแดดหรือรองพื้นก็คือทาตัวนี้ตัวเดียว
ฮ่า
ทีเดียวเลย
ได้เลยใช่ค่ะ แล้วนอกจากนั้นคือกันน้ำกันแดด
อืม
ก็คือทาปุ๊บว่ายน้ำขึ้นมาถ่ายรูปได้อีก
อืม
ใช่ค่ะ